กินอะไรกันอยู่คะ
กินหมู
ค่ะ
หมูตั้งตัว หมูตัวตั้งหมูอะไรอย่างนี้แหละ
หมูตั้งตัว
หมูตั้งตัวใบใบปังใบปังตั้งตัวค่ะ
บาย อืม
อร่อยมากค่ะ ชอบมากเลย
อร่อยมากเลยนะคะแป๊บเดียวหมดเลยนะ
หนูชอบ หนู
ต้นอ่อน
คะ
ชอบไอ้เนี่ย
ทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวันเป็นยังไงคะรสชาติ
กรอบหวานอร่อย
อร่อยมาก
ไหนโชว์หน่อยค่ะ
สดๆเลยค่ะ
เขาให้มาเยอะมากเลยนะนี่แค่ยี่สิบเองนะ
ยี่สิบเองเหรอคะโอ้โหอันไหนลองกินทานตะวันโชว์หน่อยค่ะ ระวังแม็กค่ะ
จะบอกว่ามันแบบมาดูอาหารผมเล่นครับ
โอ้ยมาสิจ๊ะกรอบ
อืมกินสดๆได้เลยนะคะ
จะบอกว่า เอามาครับ กรอบหอมหวานอร่อยมาก
อืม
สุดยอด
อืม
อันนี้เขาบอกเลยนะว่าเพิ่งตัดจากต้น เมื่อเช้านี้เองผมผมเป็นคนดูกับตานะ
อืม อืมสารอาหารคือแบบ
เพิ่งตัดจากต้น เพิ่งตัดบ่ายนี้เอง
ครบ ใช่ ครบเลยนะคะ สดมาก
แบบกลางๆอ่ะระหว่างเช้ากับบ่าย
บาย พัชรฟาร์ม และนี่ก็คือชุดคิดฮอดหลายเดอร์นะคะ หมดอย่างรวดเร็ว บายแก๊งเด็ก